บันทึกความทรงจำเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตนเองคนเดียวครั้งแรก ทริปโตเกียว 7-13 สิงหาคม 2556 หรือปี 2013 EP ที่ 4 ค่ะ ตรงนี้คือสี่แยกนะคะ ใกล้ๆกับ โรงแรมที่เราพักอยู่คือชิบะพาร์คโฮเทล วันนี้เป็นวันที่ก่อนเราจะกลับแล้วเนี่ย เราก็ไปเที่ยวแถวๆโรงแรมแล้วกัน ซึ่งมีวัดค่ะ ตรงจากสี่แยกเนี่ย แล้วก็เดิน ไปอีกหน่อยเดียว ก็จะเจอวัดนะคะ นี่ค่ะวัดนี้เลยค่ะ ชื่อวัดโซโจจิเทมเพิลนะคะ เป็นวัดหลักของศาสนาพุทธนิกายโจโดในเขตคันโต และเป็นวัดของโชกุนตระกูลโทคุงาวะ มีมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าชม เช่นพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็ประตูซันมอน เราพาไปชมบรรยากาศข้างในวัดกันค่ะ ซึ่ง วัดนี้ป้าพบโดยบังเอิญ เพราะไม่ได้เปิด หนังสืออะไรดูเลย เดินเดินไปปรากฏว่าวัดนี้กลายเป็นวัดที่ใหญ่ นะคะ แล้วก็เป็นวัดที่สำคัญ แล้วก็บริเวณวัดเนี่ย เราสามารถเห็น Tokyo tower อย่างชัดเจน ก็เลยได้ถ่ายภาพ Tokyo tower ติดมาด้วย คือโชคดีมาก <laughs> นะคะ คือเดินไปเรื่อยอะ ไม่รู้อะ แต่พอไปเจอโอ้ตายแล้วดีจังเลย มาญี่ปุ่นเมื่อ 9 ปีที่แล้วนะคะ ก็ เราก็เห็นอะไรแปลกใหม่ ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนในหลายๆอย่างนะคะ การเดินทางเราก็ใช้บัตรซุยกะค่ะ ซึ่งบัตรซุยกะเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้จ่ายอะไรได้อีกตั้งเยอะแยะนะคะ ก็ที่เห็นนี่ก็คือเราไปซื้อน้ำโดยใช้บัตรซุยกะเนี่ยแปะ แล้วก็พอดีตู้เนี้ย เขาบอกอุณหภูมิด้วย ก็คือเลยถ่ายรูปมานะคะ จากนั้นนะคะ ป้าก็มาที่ย่านอุเอโนะค่ะ ก็ครั้งแรกเลยที่มาที่นี่นะคะ ก็ใหญ่โตมาก แล้วก็เดินเข้าไป ในสถานีก็จะงงๆนิดหน่อย แต่ว่าก็เดินออกมาได้ แล้วก็ไปที่ตลาดอเมโยโกะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เข้าไปสำรวจในตลาดนี้นะคะ ก็จากนั้นก็เดินเข้ามาในตัวสถานี ดูว่าหน้าตาสถานีตรงเซ็นทรัลตรงกลางเป็นยังไงนะคะ ก็เก็บภาพมาฝาก จะเห็นว่าสถานีอุเอโนะเนี่ยก็เป็นสถานีที่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่ามี รถไฟหลายสายนะ มาผ่านตรงนี้นะคะ แล้วก็มีทั้งชินคันเซ็น มีทั้งไปเมืองอื่นๆ เยอะแยะไปหมดเลย ก็การพักแถวๆนี้ก็เป็นสะดวกอีกที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เดินเดินไปก็ชักจะหิวแล้วค่ะ อยากจะลองกินขนมหวานของญี่ปุ่นดู ก็เลยสั่งเมนูนี้มาอร่อยดีนะคะ สดชื่นเพราะผลไม้เขาอร่อยมาก พอกินขนมเสร็จป้าก็ลองเดินสำรวจนะคะ ว่าบนสะพานของตรงที่หน้าสถานีอุเอโนะเนี่ย มีอะไรบ้างซึ่งสะพานเนี่ยเชื่อมต่อทุกมุมถนนเลย ก็จะทำให้เห็นทิวทัศน์ของแต่ละส่วนของย่านอุเอโนะนะคะ ก็เปิดหูเปิดตาดูภาพรวมไปก่อน เพราะเราเพิ่งมาเที่ยวครั้งแรกอะค่ะ ที่มาเองเนี่ย เพราะฉะนั้นก็อยากจะสำรวจให้เห็นก่อน มาญี่ปุ่นนะคะ ก็อดไม่ได้ค่ะ ที่จะต้องไปดูกล้องถ่ายรูป ซึ่งก็มาที่ย่านอาคิฮาบาร่านะคะ ออกจากสถานีรถไฟก็ขึ้นมาเจอตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ โผล่มาดูหน่อยว่าข้างนอกถนนเขาเป็นยังไง ก็จะมี ร้านต่างๆที่เป็นคล้ายๆพวกเหมือนการ์ตูนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นตาตื่นใจ แล้วป้าก็เดินสำรวจต่อก็ไปเจอกันดั้มคาเฟ่แต่ป้าไม่ได้เข้านะคะ เพราะคนต่อคิวเยอะมาก แล้วก็ติดกันป้าก็จะเห็นหนุ่มๆเนี่ยมายืนเข้าแถวข้างหน้า AKB48 Cafe and Shop ป้าก็แบบว่า อ๋อ อยู่ตรงนี้เองเหรอ แล้วก็โอ้โห ต่อคิวกันเยอะเยอะมากๆ เซอร์ไพรส์จริงๆ แล้วป้าก็เดินไปเจอ ตรงซูเปอร์ที่เขาขายอาหารนะคะ ก็ไปเจอร้านขายข้าวหน้าเนื้อ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ป้าทานข้าวหน้าเนื้อนะคะ ธรรมดาก็ไม่ค่อยทาน โอ้โห ขนาดนี้แบบว่าเป็นร้านเคาน์เตอร์เองนะ แต่ว่าอร่อยมาก เนื้ออร่อยมาก คือเนื้อธรรมดาอร่อยมากอะ่ะ เราก็เลยบอกว่า โอ้โห งั้นมื้อต่อไปเราต้องทานเนื้อแล้ว ตอนเย็นก็เลยร้านใกล้โรงแรม เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลยสั่งสเต็กเลย แบบเอาให้หนำใจก่อนจะบินกลับ เตรียมกลับแล้วนะคะ ตอนเช้าเราก็เอาบัตรซุยกะเนี่ยค่ะ ไปเช็คที่ตู้นะคะว่าตลอดทริปเนี่ยเราใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ เขาก็จะปริ้นใบเสร็จออกมาให้ จบทริปการไปเที่ยวคนเดียวครั้งแรก ตอนอายุ 52 ปีนะคะ ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก็ 7 วัน แล้วก็คลิปเนี้ย เป็นคลิปที่เราถ่ายไว้เมื่อ 9 ปีที่แล้วนะคะ ซึ่ง ถ่ายแต่ภาพไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่ายังตัดต่อไม่ค่อยเก่ง ไม่ใช่ตัดต่อไม่เก่ง ตัดต่อไม่เป็นเลย ก็เลยถ่ายแต่ภาพมาก่อน แล้วการมาเที่ยวครั้งนี้ได้อะไรกลับไป ก็คือ ถึงแม้ว่าจะเป็นเที่ยวแค่ 7 วันน่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ลงละเอียดมากในการเดินทางนะคะ เราก็ไปที่หลักๆ แต่ว่าเราก็ทำให้เราเห็นภาพรวมของการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่น นะคะ ซึ่งทำให้เรามั่นใจว่าครั้งต่อไปอ่ะเราจะเที่ยวละเอียดได้มากขึ้นนะคะ การเดินทางก็เราก็จะเข้าใจมากขึ้น ดูสิคะเนี่ยขนาดเห็น ที่ทิ้งขยะ ทิชชู่ นะคะ ใช้มือเวฟเรายังแบบว่าถ่ายรูปมาเลย เพราะที่เมืองไทยไม่มี นะสมัยนั้น ขากลับเราก็นั่งรถบัสกลับเหมือนเดิมนะคะ ไปลงที่สนามบินนาริตะ แล้วก็เดินทางกลับ We hope to see you again แน่นอนค่ะ ดิฉันต้องกลับมาอีกทีแน่นอนค่ะ พบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ มาชมกันว่าทริปหน้าป้าจะพาไปเที่ยวตรงไหนของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้